สวัสดีครับ ผมมาร์คจากรายการ MasterChef Junior Thailand ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกอหญ้าจากรายการ MasterChef Junior Thailand เหมือนกันค่ะ
วันนี้ถ่ายแบบก็สนุกครับ เหมือนเป็นแบบการถ่ายแบบแฟชั่นแบบครั้งแรกเลยครับ ก็แบบมีอะไรได้แบบเจออะไรแปลกใหม่มากเลยครับ
ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นมากช่วงแรกๆก็ มีบ้างค่ะ
ถ้าให้ตัวเองเป็น อาหารหนึ่งชนิด <laughs> โอ้โห คิดไม่ออกอะพี่ ไทยแล้วกันดูแบบมีแบบขึ้นขึ้นลงลงใช่ ผัดไทย <laughs> ก็แบบมีแบบผัดแล้วก็มีแบบความร้อนแรงใช่
เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ เพราะว่าหนูจะกินตัวเอง
กะ
กัดตัวเอง
ถนัดด้านไหน
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
<laughs> ตอบพร้อมกัน
ขนม
ขนมแบบไหนขนมเค้กมาการองคุกกี้
เค้กค่ะ
ถ้าอยากทำเค้กหนึ่งก้อนอยากทำให้ใครกิน
ทำให้แม่กิน เพราะว่า
เพราะว่าอยากได้ลองชิมคนแรก
อยากให้แม่กิน
ถนัดเป็นพวกอาหารคาวมากกว่าครับ ก็ถ้าทำก็ทำให้ทั้งครอบครัวกินฮะ
กบกับงูค่ะ
กลัว
ไม่เอาจักจั่นทอด
กลัว
อีหนูไม่ชอบ
พี่มาแล้วคะ
มาร์กเหรอมาร์คไม่ชอบแกงกะหรี่
ทำไมมันเป็นเมนูที่แบบทุกคนต้อง
ไม่ชอบเลยอะ ผมไม่กินนะ โปรดของมาร์คมาร์คชอบกินพวกซูชิฮะใช่แล้วแบบชอบแบบไปลองปลาใหม่ๆแบบชอบแบบหาว่าปลาอะไรอร่อยฮะใช่
ก็ยาก
เฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดค่ะ
ผลงานแฟชั่นใหม่ของมาร์คกับกอหญ้าด้วยนะครับของ นิตยสาร Kazzkids Magazine ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย